แน่นอนเลยครับ เรามั่นใจมาก ๆ ว่าถ้ามี Soft Power อะไรหนึ่งของประเทศไทยที่จะทำให้เราพังงาดในระดับโลก ได้อย่าง authentic และได้อย่างออร์แกนิก และได้อย่างแข็งแรงที่มันจะไม่มีวันที่ใครจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ดีกว่าเรา คือการที่เราพามวยไทยไปยิ่งใหญ่ในระดับโลก ทั้งในรูปแบบของในฐานะกีฬา และที่สำคัญที่สุดในรูปแบบของสมบัติของชาติ ในรูปแบบของวัฒนธรรมของประเทศไทย ว่าสิ่งนี้มันอยู่คู่กับประเทศไทยมาตลอดระยะเวลาที่ประเทศไทยเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ แล้วมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นและสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่มากๆ
พอยมันคือแบบที่แรกของโลก เหมือนการมาดูมวยมันมีอรรถรสมากขึ้น
ด้วยความที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโปรเจกต์แบบนี้ จุดเริ่มต้นคือเราก็ยังไม่รู้มันจะมีอะไร โดมมันก็ไม่ได้เป็นโดมเปล่าๆเรียกได้ว่า beyond expectation อยากมากครับนำเสนอมวยไทยใน entity as a whole ของมวยไทยเนี่ยให้มันมีความน่าสนใจ ฉะนั้นพี่โทนี่จาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยกันนำเสนอช่วยกันสร้างความน่าสนใจ คิดว่าวันหนึ่งน่าจะได้ร่วมงานกันแน่นอน
It's crazy. It's crazy.
Really?
Yeah. It's wild.
Like big, vibrant, cool.
Crazy, unique, over the top.
We're excited to see it. It's first time, so we're really excited to see it.
Oh, really?
It started everything, so it's really amazing to be here.
ก่อนที่เราจะไปคุยกับผู้บริหารเวทีราชดำเนินนะฮะขอมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยี Projection Mapping กันก่อน โดยทีมงานดีไซน์คิดที่ร่วมรังสรรค์เทคโนโลยีนี้กับเวทีราชดำเนินครับ
การทำ projection mapping เอาแบบตามชื่อเลยก็คือ projection ก็คือ projector เนี่ยแหละ เอา projector มาฉายไป map ไปที่ไหนก็ได้ จริง ๆ คือคนเราก็จะชอบคิดว่าการทำ projection mapping มันต้องทำที่ตึก ไม่ใช่ จริง ๆ คือ map อะไรก็ได้ map ตัวคนก็ได้แบบขั้นแรก ๆ ที่พี่ทดลองทำพี่ทดลองด้วยการ map เข้าไปที่เสื้อผ้าแดนเซอร์กล่องเล็ก ๆ น้อยๆ ซึ่ง projection mapping เนี่ยมันคือ frameless มันทำให้เราอะหาเฟรมของตัวเอง โดยที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยม มันเป็นวงกลม มันเป็นขวด มันเป็นอะไรก็ได้อะอันเนี้ยมันคือเสน่ห์ของ projection mapping จริงๆก็อย่างที่ projection mapping ก็โปรเจคเตอร์เนาะเป็นหลักแหละ แต่ว่าระหว่างทางก็ใช้คอมพิวเตอร์ปกติ ใช้ ซอฟต์แวร์บ้าง ซอฟต์แวร์ก็ซอฟต์แวร์ทำโปรแกรมปกติค่ะ After 3D หรืออะไรพวกอย่างเงี้ยทำเหมือนที่แอนิเมชันหรือว่ากราฟิกใช้กัน แต่ว่าสิ่งที่มันจะต่างก็คือเราใช้โปรเจคเตอร์มา test งาน จริงๆ แล้วเนื่องจากราชดำเนินนะคะอยากเปลี่ยนแปลงโฉมตัวเอง จริงๆ โจทย์จากลูกค้าเองก็คือบอกว่าแบบเราอยากทำให้มันเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวด้วย คือเราอยากเผยแพร่มวยเราอะมาตั้งแต่ยุคสมัยสงครามแบบนานมากก่อนอยุธยาอีกอะด้วยตัวสนามมวยเองอยากให้มันเป็น destination ของนักท่องเที่ยว เราอยากจะบอกประวัติศาสตร์ point มันคือแบบที่แรกของโลกทำยังไงให้ราชดำเนินมันชัดเจนขึ้น ชัดเจนมากๆ ในมุมที่เป็นมวยไทยที่นี่ที่เดียวในโลก เหมือนการมาดูมวยมันมีอรรถรสมากขึ้น แล้วก็อยากเอาความเป็นศิลปะไทย เน้นให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือมวยไทยจริงๆ แบบ original มวยไทย นั่นคือโจทย์
หลังจากที่ได้ฟังคำตอบจากทีมงานผู้สร้างกันมาแล้วนะฮะ เรามาคุยกับผู้บริหารเวทีราชดำเนินกันต่อดีกว่าครับ ว่าทำไมถึงได้สนใจเทคโนโลยี Projection Mapping และนำมาใช้ในโครงการนี้
ต้องขอเกริ่นถึงประวัติศาสตร์ของมวยไทยแล้วก็ประวัติศาสตร์ของเวทีมวยราชดำเนินคือพอเราได้เข้าใจในบริบทของมวยไทยจริงๆคือมวยไทยมันมีความพิเศษมากๆในฐานะของ martial art ศิลปะการต่อสู้เนาะแล้วก็ในฐานะของกีฬาที่มันมีความแตกต่างจากกีฬาชนิดอื่นมากๆมันมีเรื่องราวมันมีความเป็นมามันมีวัฒนธรรมมันมีความเชื่อมันมีวิถีปฏิบัติต่างๆที่มันมีความน่าสนใจและมีความยิ่งใหญ่มากๆที่คนทั่วโลกเนี่ยถ้าได้รู้ได้เห็นเนี่ยน่าจะสร้างความตื่นเต้นสร้างความสนใจได้มากกว่าการแค่เป็นแค่กีฬา อีกอันนึงก็คือประวัติศาสตร์เวทีมวยราชดำเนิน คือเวทีมวยราชดำเนินเนี่ยใช้คำว่าเราเป็นเวทีมวยไทยแห่งแรกของโลก ประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 1945 80 ปี ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของมวยไทยในการก้าวกระโดดจากการมันเป็นแค่ศิลปะการต่อสู้หรือเป็นวัฒนธรรมของไทยเนี่ยเข้ามาเป็นในฐานะของกีฬา พอผนวกหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันเนี่ยมันทำให้เวทีมวยราชดำเนินและมวยไทยมันเป็นมากกว่าแค่กีฬาชนิดหนึ่งแต่มันคือประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มันมีความน่าสนใจมาก ๆ ไม่ใช่แค่ของไทย แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับทั้งหมดทั่วโลกแล้วเนี่ยมันน่าสนใจมากพอที่ทำให้คนทั่วโลกน่าจะหลงใหลกับมัน แล้วก็ถ้าเกิดได้รู้มันจะรู้สึกว่ามวยไทยมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆ ซึ่งนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ถ้าเกิดได้รู้มันจะรู้สึกว่ามวยไทยมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆ เราจะทำยังไงนะให้ประสบการณ์เดินทางมาเวทีมวยราชดำเนินและการดูมวยไทยมันมี opportunity เดินออกไปด้วยตาค้างปากค้างว่าโหมวยไทยมันยิ่งใหญ่มากๆนะตั้งแต่เราทำกันมาปี 2 ปี 3 ปีนะเราก็อยู่ในสนามกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราได้เห็นว่าเออสิ่งที่มัน unique มากๆอีกสิ่งหนึ่งของเวทีมวยราชดำเนินมันก็คือรูปแบบสถาปัตยกรรมของมัน architecture ของมันโอ้มีอายุมา 80 ปี แต่ก่อนก็คือเป็นโดมคอนกรีตแรกของประเทศไทย เป็นเวที Combat Sport Stadium เดียวในโลกแห่งนี้ที่เป็นทรงกลมมันทำให้เราเห็นถึงโอกาสว่าเออเราน่าจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้มันกลายมาเป็นประสบการณ์ที่มันไม่เหมือนใครได้ เราน่าจะ utilize สิ่งนี้ได้ เข้ามาเป็นส่วนประกอบหนึ่งของ experience การเดินทางเข้ามาดูเวทีมวยราชดำเนิน Projection mapping ก็เลยเป็น choice แรกๆเลยที่เราสามารถใช้กับเวทีมวยราชดำเนินได้ และก็มีข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือ projection mapping เราสามารถค่อนข้าง limitation ค่อนข้างน้อย แล้วเทคโนโลยีนะวันนี้เนี่ย projection mapping ค่อนข้าง advanced มากๆ แล้วก็ projector ค่อนข้าง advanced มากๆ resolution ความละเอียดความสว่างของแสงต่างๆ เทียบได้ว่าไม่ต่างกับจอ LED แล้วก็ในความละเอียดบางทีอาจจะมากกว่า LED ในบางมิติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี flexibility ในการที่เราจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงรูปแบบคอนเทนต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ค่อนข้างมี flexibility ให้เราทำงานได้อย่างมีความ effective มากขึ้น ด้วยความที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จุดเริ่มต้นคือเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไร โดมมันก็ไม่ได้เป็นโดมเปล่าๆ มันก็จะมีโครงสร้างไฟอะไรมาบังอยู่อะไรต่างๆ นานา เราต้องใช้การศึกษาเรียนรู้ค่อนข้างนาน แล้วก็หา partner ในการที่จะมาทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นเนี่ย บวกกับ limitation ของ timeline ที่เราตั้งไว้ก็ค่อนข้าง challenge มากๆ คือโดยปกติแล้วเนี่ยในการทำ immersive experience จะใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะตั้งแต่การ study พื้นผิว การ study architecture การ study research content development อะไรต่างๆ นานา แล้วก็การผนวกทุกอย่างเข้ามารวม renovation อะไรต่างๆ ก็มี challenge ที่เราตั้งไว้นะวันแรกคือไม่ถึงปีแล้วต้อง launch แล้วณวันนั้นมันมีหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ที่เรายังไม่รู้คือเทคโนโลยีมันต้องเป็นยังไง ต้องใช้จำนวนโปรเจคเตอร์เท่าไหร่ พื้นผิวเนี่ยมันจะสามารถทำ projection mapping ได้อย่างอลังการขนาดไหน มันจะมีเราจะ calibrate มันได้กับพื้นผิวโดมที่มันไม่ปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียบ แล้วพื้นผิวสีเราก็ขึ้นไปทาไม่ได้เออสุดท้ายมันจะออกมาเป็นอะไรอย่างไร renovation ในสนาม experience ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจอ LED ต่าง ๆ ที่เราเพิ่มเติมขึ้นมา sound system ล่ะจะเป็นยังไง เพราะว่า challenge อันหนึ่งก็คือเราก็เป็นโดมเรื่อง sound system ก็จะมี echo อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในสนามเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวแปรที่เรายังไม่รู้เยอะมากๆ การหาคนมาร่วมลงเรือลำเดียวกันกับไทม์ไลน์สั้นๆเนี่ยมันก็ค่อนข้าง challenge มากๆ ซึ่งเราก็ใช้คำว่าพลิกแผ่นดินหาเยอะเหมือนกันกับ partner ที่จะมาร่วมทำกัน จนเราได้เจอกับ one of the most expertise ในเรื่องของ immersive experience เนอะที่เป็นบริษัททางแคนาดาครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ประกอบร่างว่าเอ้ยจะมีคนเข้ามาช่วยในการที่จะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นด้วยความเข้าใจจริงๆ กับเทคโนโลยีมันจะเกิดอะไรขึ้นและไทม์ไลน์ของมันควรที่จะทำอะไรอะไรต่างๆนานา สิ่งที่เราต้องนำเสนอคือให้เรานำเสนอความ authentic ของมันให้ออกมาให้ได้มากที่สุด รอยสักเกี่ยวกับมวยไทยอะไรต่างๆ ประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนนั้นวังเป็นยังไงคือความสวยงามทุกอย่าง สิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันมีอยู่แล้ว เราแค่นำเสนอในรูปแบบที่มันมีความน่าสนใจ ดึงแก่นแท้ของมวยไทยออกมาให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดเป็นโดมคอนกรีต เป็น projection ที่เป็นโดม building ถาวรเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดในโลก แต่ว่ามันก็จะมี projection mapping อื่นๆ หนาตึกอะไรต่างๆ ที่พื้นผิวปริมาณพื้นผิวตารางเมตรมันจะมากกว่าที่เวทีมวยราชดำเนิน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการยิง projection mapping อาคารถาวรที่เป็นโดมเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นคอนกรีต แน่นอนเลยครับ ก็คือถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เรามั่นใจมาก ๆ ว่าถ้ามี Soft Power อะไรหนึ่งของประเทศไทย ที่จะทำให้เราพังงาดในระดับโลก ได้อย่าง authentic และได้อย่างออร์แกนิก และได้อย่างแข็งแรงที่จะไม่มีวันที่ใครจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ดีกว่าเรา คือการที่เราพามวยไทยไปยิ่งใหญ่ในระดับโลก จริง ๆ ทั้งในรูปแบบของในฐานะกีฬา และที่สำคัญที่สุดในรูปแบบของสมบัติชาติ ในรูปแบบของวัฒนธรรมของประเทศไทย ว่าสิ่งนี้มันอยู่คู่กับประเทศไทยมาตลอดระยะเวลาที่ประเทศไทยเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ แล้วมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นและสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่มากๆ ใช้คำว่ามีแน่นอนเลยเพราะว่าในมิติของเราอย่างที่เกริ่นไปนะคือที่มาที่ไปของราชดำเนิน Immersive มวยไทยอ่ะมันก็เพราะเราอยากเล่าเรื่องบอกเล่า ให้คนได้มีประสบการณ์ร่วมได้คนได้ engage กับคำว่ามวยไทยที่แท้จริง ซึ่งณวันนี้ใช้คำว่าเราก็ยังแค่เหมือน scratch the surface จริงๆ ของความน่าสนใจของมวยไทย มันยังมีมวยไทยอีกหลากหลายมิติเลยที่จะทำให้คนได้เข้ามามีส่วนร่วมกับมวยไทยที่แท้จริง ในมิติ element อะไรต่างๆ ในรูปแบบ product อื่นๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมีแน่นอนมีแน่นอน เรียกได้ว่า beyond expectation อยากให้คนได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับมวยไทยมากขึ้น อยากให้คนได้มารับรู้แก่นแท้ของความเป็นมวยไทยมากขึ้น อย่างที่เราได้สนใจมัน อย่างที่เรารู้สึกว่ามันเจ๋งเนี่ย เราอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเจ๋งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากสร้างประสบการณ์ที่มัน unique และ world class จริง ๆ กับเวทีมวยราชดำเนินอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเราได้ launch immersive มวยไทยขึ้นไปแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าแบบทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบเฮ้ยมันเป็น world class experience ซึ่งอันนั้นก็เป็นอะไรที่เราแบบโหมันไม่ใช่แค่เป็นประสบการณ์มวยไทยที่ดีที่สุดที่เคยดูมา หรือมันเป็นอะไรสักอย่างแต่มันคือเกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้ มันคือ cultural experience ผนวกกับ sport experience ถูกนำเสนอในรูปแบบที่มัน captivating and very engaging ซึ่งอันนั้นก็เป็น expectation ที่เราไม่เคยนึกมาก่อนว่าแบบโหคนจะรู้สึกว่ามันเป็น world class experience แล้วก็ไม่เคยมา แล้วก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าคุณจะรู้จักมวยไทย ไม่ว่าคุณจะชอบกีฬาหรือไม่ชอบกีฬา คุณควรมาประสบกับ experience นี้สักครั้งหนึ่ง
It's crazy.
It's Really?
It's crazy.
It's crazy.
Yeah. It's wild.
It's super cool. Like big, vibrant, cool.
Crazy, unique, over the top.
We're excited to see it. It's the first time, so we're really excited to see it.
Oh, really?
It started everything, so it's really amazing to be here.
อยากมากครับใช้คำว่าอยากมาก แล้วผมคิดว่าน่าจะมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ในฐานะของการนำเสนอมวยไทย ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็คิดว่าน่าจะมี potential สูงมาก ๆ แล้วก็เราคิดว่าด้วยมวยไทยมันไม่ใช่ของใครคนหนึ่งนะแต่ว่ามวยไทยมันเป็นของคนทุกคนจริง ๆ แล้วก็เราก็มีmission ในการที่จะนำเสนอมวยไทยใน entity as a whole ของมวยไทยเนี่ยให้มันมีความน่าสนใจ ฉะนั้นพี่โทนี่จาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยกันนำเสนอและช่วยกันสร้างความน่าสนใจ ซึ่งแกได้ทำมาแล้วจริง ๆ ที่ทำให้ทุกคนทั่วโลกมีphenomenon รู้จักองค์บาก รู้จักท่ามวยไทยความ unique เนี่ยของท่ามวยไทยเนี่ยในอดีตมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราคิดว่าเราในฐานะทีมราชดำเนินเวทีมราชดำเนินใน GSV เนี่ยเราอยากมากๆ แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งน่าจะได้ร่วมงานกันแน่นอน
หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้รับเกียรติจากคุณสรันในการพาชมเวทีและก็ Immersive Projection Mapping ครับ และได้มีโอกาสชมโชว์การต่อยมวยจริง ๆ ด้วย ทั้งนี้นะครับผมได้เห็นถึงแสงสีเสียงที่อลังการมากๆครับ แฝงถึงกลิ่นอายความเป็นไทยที่อบอวลเล่าเรื่องศิลปะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ผ่านภาพที่ฉายบนโดม Projection Mapping เป็นโดมคอนกรีตนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทย ให้ชาวโลกได้เห็นถึงศิลปะการต่อสู้ไทยที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับนวัตกรรมนี้เราได้พูดคุยกับทั้งทีมงานผู้สร้าง และผู้บริหารเวทีมวยราชดำเนิน ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของนวัตกรรมนี้กันมาแล้ว หากใครสนใจอยากรับชมความอลังการแบบนี้นะฮะ ไปกันได้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ TNN Tech กันด้วยนะครับ